โอเควัยรุ่นสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กันที่ร้านช่างเนเรสซิ่งนะครับผมหลังจากวันนั้นที่เราลื้อดีมกันไปนะครับผมแล้วก็แจ็คพอตเลยนะครับลูกหกห้านะครับผมก็ทำการเปลี่ยนหลอดวาล์วไอเสียสองตัวนะครับผมแล้วก็เจียหน้าใหม่นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนวาล์วไอดีไอเสียอย่างละสองตัวก็คือทั้งหมดสี่ตัวนะครับผมก็ค่าทำก็หลักพันหลายพันเลยนะครับผมแล้วก็ลูกนะครับตอนแรกคือที่ที่ลื้อมาจริงๆอยากจะบอกพี่แนนว่าสมมติว่ามันเป็นลูก standard ใช่ไหมก็บอกว่าว่าลื้อมาทั้งทีเออพี่แนนขึ้นเบอร์ห้าสิบเป็นหกสี่ไปเลยนะสุดท้ายมันเป็นหกห้ามาแล้วนะผมก็ขึ้นไม่ได้นะก็ไว้แค่นั้นแหละนะผมคือจริงๆอ่ะถ้าขึ้นเป็นหกหกถามว่าได้ไหมได้นะครับแต่ว่าปอกมันหกเก้าไงหกเก้านั่นคือเหลือข้างละมิลครึ่งแล้วนะผมก็เดี๋ยวมันจะบางเกินนะเอาไว้หกห้านี่แหละนะพี่แนนบอกว่าลูกอะไรมันยังใสท่อนล่างก็คือยังสวยหมดนะผมแล้วก็แคมไม่นะผมแล้วก็พวกหมวกวาล์วอะไรพวกนี้ก็เปลี่ยนนะผมก็ค่าซ่อมก็หลายพันอยู่ นะครับผมก็ วันนี้ขึ้นเครื่องแล้ว นะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับก็เครื่องสะอาดมากเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าต้องประกอบอะไรอีกนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวไอ อ่าภายนอกเนี่ยคือเดี๋ยวต้องเสียบสายไฟอะไรให้มันครบก่อนนะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะเยอะนะคนที่ทำได้ก็คือตอนนี้มีแค่ช่างภูกับช่างแนนนะผมช่างภูช่างแนนเป็นคนเอาเครื่องดีมลงนะผมผมไม่ได้กลับบ้านนะผมตอนนี้อยู่ที่นครไงแล้วเดี๋ยวพอเสร็จนี่แหละนะครับเดี๋ยวหลังปีใหม่นะผมเราจะทำการ บิ้วใหม่หมดเลยทั้งกันนะผมให้เพื่อนๆติดตามกันแล้วกันนะครับผมไปเข้าไปข้างในกันดีกว่าเข้ามาข้างในกันดีกว่า นะครับตอนนี้นี่ไงเพื่อนเห็นว่าขึ้นเครื่องแล้วนะก็คือให้พี่เนนนะผมกับช่างภูนะครับที่ทำรถดีมผมได้นะครับณตอนนี้ใช่ไหมช่างภู ช่างภูหรือจำได้ไหมยากไหม จำได้ไหมจำได้นะ ก็สิ่งที่ทำไปนะผมสำหรับคันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเลื่อน นะผมส่งเรือนติดรถ Ksr นะผมไปคว้านแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรือนกลับมานะเราจะใส่เป็นเรือนสามสามกัน นะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับที่เบิกมาใหม่ นะครับนี่เพิ่งเบิกมาเลยนะครับคอยางวันนั้น ผมไปขันมันขาดนะครับผมไปขันในเหล็กตัวเนี้ยมันขาดนะผมรถมันเลยเดินเบารัวผมไม่รู้ว่า มันเดินเบามันรัวเพราะว่าไอเนี้ยมันรัดไม่แน่นหรือว่าพี่เนนบอกว่ามันวาล์วรั่วนะครับแล้วเดี๋ยวมาติดเครื่องกันเดี๋ยวว่าถ้ามันไม่เป็นแล้วนะผมก็ อาจจะเป็นที่เครื่องจริงๆนะครับแต่ดูเดี๋ยวดูดูเดี๋ยวดูก่อนนะครับก็เนี่ยเบิกมานะไม่รู้กี่บาทแล้ว นับน่าจะน่าจะไม่ถึงร้อยนะสามสามอันนี้ เออนะผมแล้วก็นี่แบตลิเธียมนะครับที่พี่ไฮเปอร์เดตเขาให้มานะครับแบตเบาแบตเบา นะครับเนี่ยแบตไฮเปอร์เดต นะ ใส่สเตอร์แล้ว ใส่สูตรไหนสูตรรถจักรยานใช่ไหมช่างภู
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนี่ ได้ยินเสียงไหมนี่วันนี้ช่างภู
ได้ยินครับ
ได้ยินเสียงนะท่อท่อศูนย์นี่ตอนนี้กลับไปหน้าว่าได้ลงสเตอร์ใช่ไหมช่างภูคือที่พี่เนยบอกบอกว่าถ้ารถมันวาล์วรั่วเนี่ยคือกำลังท้ายมันจะหายใช่ไหมเยอะไหม พอสมควรนะ เออ กลับไปเดี๋ยวพอเราไปเปลี่ยนล้ออะไรพวกนี้จัดสภาพใหม่นะผมแรงม้ามันจะขึ้นมามากกว่านี้อีกไอเนี้ยล้อแม็กมันอยู่ที่ม้าอยู่ที่สิบสิบเก้าตัวกว่านะครับก็เดี๋ยวกลับไปจัดทรงใหม่นะผมน่าจะวิ่งได้ไปมากกว่านี้อีก นะครับแล้วก็กล่อง เอ พี ไอ ก็เอาไปเก็บไว้แล้วนะครับ รถตอนนี้สมบูรณ์แล้วนะครับสมบูรณ์ทุกอย่าง เดี๋ยวพอเราได้ติดเครื่องก็ได้รู้แล้ว เดี๋ยวกลับไปทำเบรกอีก นะตอนนี้เบรกมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยหาวิธีอื่นนะครับนี่ไหมเบรกไม่ได้แล้ว เบรกได้แต่เบรกเท้าเนี่ย เบรกได้แต่เบรกเท้าอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรนี่นี่อะไรนี่
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรดูดิดูดิดูดิ
ตัวนี้มา
อันนั้นอะไร
ที่ยึดไอ้บังโซ่นะ
ไหนบุ น็อตบังโซ่ น็อตในน็อตสเตอร์หรืออะไร
เนี่ยน็อตบังโซ่นะ
น็อตบังโซ่ ฝาก็บังโซ่เป็นน็อตน็อตไอ้นั้นน็อตตัวยาว น็อตน็อตนะคม อ่าน็อตยาวอย่างนี่นี่เนี่ยประมาณนี้ครับผมประมาณน่าจะประมาณนั้น
ไม่สั้น
นะครับผม สั้นเหรอ อันนี้อะไรวะน็อตอะไรไม่รู้จำผมก็จำไม่ได้เนี่ยเพราะช่างภูมันคนลื้อนะมันเยอะมากอันนี้อันนี้บังลมนะอันนี้เราไม่ได้ใช้แล้วเพราะบังลมมันขาด โอ้มันขาดต่อไป ก็เดี๋ยวน่าจะได้ได้ติดเครื่องเลยนะครับคลิปนี้นะ นะเดี๋ยวจะพยายามดูเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยช่างภูทำดูนะครับก็เดี๋ยวใส่หม้อน้ำ นะครับแล้วใส่สายเข้าไปก็น่าจะได้ติดเครื่องนะครับอันนี้ใส่แล้วสายน้ำทางเข้าเครื่องนะครับเดี๋ยวสายนี่ นะหม้อน้ำเข้าตรงนี้ ได้ติดเครื่องแน่นอนคลิปนี้ ใช่ไหมครับช่างภู สวัสดีไอเสียลูกาเราไม่เจอกันตั้งนานเลยนะครับผม นะพาไปแอบมานะครับช่วงนี้พ่อโหดใช่ไหมช่างภู พ่อโหดโหดนะครับก็อ่ะผมเปลี่ยน คอลีดนะผมเปลี่ยนยางคอลีดใหม่เรียบร้อยแล้วรอบนี้ไม่น่าจะรั่วแล้วนะครับก่อนหน้านี้คือรถมันเดินเบารั่วนะครับเดินเบาแบบเรือนเรือนดูดแรงมากเหมือนกับเรือนใหญ่อะไรแบบนั้น นะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวรอดูติดเครื่องนะเมื่อกี้ลองสตาร์ทดูแล้วติดนะครับแต่ว่ายังไม่มีน้ำมันเครื่อง นะครับยังไม่มีน้ำเครื่องอ่ะเนี่ยเดี๋ยวให้ช่างภูดูนะว่าตอนนี้ไม่ไม่ไม่ช่างภูดูว่าขาเบรกมันติดกับคอท่ออยู่นะเดี๋ยวก็ ให้ช่างภูเจียหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะได้เราจะได้เหยียบเบรกได้สุดนะครับ คอท่อต้องพาเข้าในหน่อยอ่าต้องพาเข้าในหน่อย อ่านะครับ
ตัวทีซี่มาดิ
เป็นไง สวยนะให้ดูให้ดูข้างในแล้วกัน เผื่อบางคนบางคนไม่เห็น มันเป็นตะแกรงยาวเลยครับแต่ว่ามันจะมีแป๊บตรงนี้นะครับไว้ส่งท่อส่งไอเสียนะครับมาเข้าตรงนี้ตะแกรงก็เป็นสองนิ้วนะครับ ใบนี้นะครับแพงนะครับ ผมไม่รู้ราคานะครับมาใส่ดีมแต่ว่าใส่ร้อยยี่สิบห้า น่าจะสี่พันเจ็ดนะครับรวมคอแต่ว่าใส่ดีมเนี่ยผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับน่าจะ น่าจะห้าหกพันต้องมีนะครับเพราะมันสแตนเลสมันแพงอะเนาะ ยังไม่โลโก้ใหม่ด้วย โปรติกสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับแต่ว่าตอนนี้จะเข้าสองพันยี่สิบสองแล้วตอนนี้ อืม ถอดจนเยอะไหมครับช่างภู
เยอะอยู่
จัดไปครับ โอ้ย โอ้ยเล็งไปไหนหมดช่างภูเล็งไปไหนหมด
ไก่ขันเนี่ย
ฮะ
น่าจิวแน่เลยขัน
ไม่ใช่ร้านนาคมขันอันนั้นน่ะ หรือว่าผมขันวะจำไม่ได้แล้ว แต่แน่นอยู่ ผมรู้แล้วใครขันช่างภูไก่ โอ้โหไม่เล่นไม่รับมุกผมเลยอุตส่าห์เล่น มันจะมีไอ้นั่นมันดึงดึงสายเบรกอยู่ ก้านเบรกก้านเบรกมันดึงอยู่
อืมคิดดูนะ
ได้ติดเครื่องแน่นอนครับได้ยินเสียงแน่วันนี้ดูนะว่าจะเดินเบาโหดกว่าเดิมไหม เสียงแน่นกว่าเดิมไหมนะครับตอนนี้คือจูนโหมดมันเป็นในนั้นมันเป็น มันเป็นหอบแล้วนะครับตอนนี้มันเป็นหอบทั้งทั้งสองโหมดเลยนะครับ โหมดหนึ่งไว้ยิงไว้เนี่ยโหมดหนึ่งไว้วิ่งกับท่อนี้นะครับโหมดสองไว้วิ่งกับท่อท่อสูตรเฮียชิงนะครับประกอบเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ใส่หม้อน้ำใส่น้ำเปล่าใส่ท่อนะครับผมเดี๋ยวเหลือเก็บรายละเอียดเดี๋ยวลองติดเครื่องกันดู ยึดน็อตนะครบนะจ๊ะบูอ่า
ขันแล้วใช่ไหมตอนนี้
ครับผมกันแล้วครับ ยึดสามตัว ติดเครื่อง เนี่ยเรือนมันดูดแรงนะไม่รู้มันอาการมันเป็นอะไร ลองเบิ้ลหน่อยยังบูเบิ้ลแล้วเนี่ย เรือนมันดังเลย เรือนมันดังนะตอนนี้
รูปแรงเกินนี่ตัว
เออเรือนมันดูดแรงมากเลยตอนนี้
ผมใส่ตัวนี้ขั้นเก้ามือ
ขันได้ไหมตัวนี้มันเป็นตัวเดินเบาไฟฟ้าไงพวกนี้
ไม่ตัวมันคนเราไฟฟ้ากลางเลย
ตัวใช่ไหมพี่เนี่ยตัวไฟฟ้าค้างเหรอ อืม
เกี่ยวได้เหรอ
เนี่ยเพื่อนดูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นนั่นนั่น
ปิดสวิตช์ก่อน
ตัวไหนยังบูตัวนั้นเหรอมันค้างเหรอ
ครับ
ต้องแกะมาดูใช่ไหม
ใช่
อ่าบอกก่อนนะครับว่าไอ้พวกที่ เอาเรือน ซี บี ไปใส่ในเวฟนะครับมันเวฟจะไม่มีตัวนี้เนาะใช่ไหมเนาะ
ครับ
จะไม่มีนะครับตัวนี้คือเราต้องมาใส่เป็นพวกตัวตั้งเดินเบาหรือว่าทำเหมือนที่พี่เนนทำให้ผมนะก็คือเอาน็อตก่อสร้างแล้วก็มาตาบเกลียวนะครับเพื่อหมุนเข้าออก นะอันนี้คือจะเป็นชุดไฟเดิมของ ซี บี อาร์ นะครับ ไอเนี้ยคือเรือนมันจะกลับทางอยู่นะครับพอใส่ ซี บี อาร์ อยู่งี้แต่ว่าแต่ว่าพอมาใส่ไปใส่ในเวฟอ่ะสายเร่งจากฝั่งนี้นะไปอยู่ฝั่งนู้น นะครับเอาผิดเบอร์ป่ะ
ไม่
ใช่ไหม
หัวตัน
เดี๋ยวเราก็ใส่เรือนสามสามกันนะตอนนี้เรือนเดิมมันสามสิบ นะอันนี้ผมเปลี่ยนน็อตหมดเลยนะนี่นะคมให้หมดเลยนะน็อตพวก นี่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 ให้หมดเลยทั้งคันอะ ที่เราเห็นแววๆคือน็อตนะคมหมดเลยทั้งคัน นะครับก็คือไล่เท่าที่มองเห็นมา ติดเครื่องแล้ว เสียงโคตรนุ่มเสียงเบาไหมนุ่มไหม ทำไมมันรัวรัว รอบเครื่องขึ้นนะจ๊ะโบ
มันต้องจูนไม่เร็ว
ต้องจูนใหม่ไหมเนี่ย เดินเบาหรือไง
มันน่า
อ๋อน้ำมันหนาเลย
วันนี้เด็กจูนว่าวรวยละ
อ๋อ
บอกว่าไม่รู้ว่ามันน่า
โอ้งานเข้าเลยจูนใหม่แล้ว
มันดูไม่ได้เลย
เดินเบาไม่ได้เหรอเดินเบาไม่ได้
ใช่น้ำไหม
ใส่แล้ว น้ำลงไปในเครื่อง ต้องจูนใหม่แล้ววันที่จานหนึ่งจูนตอนนั้นวาล์วมันรั่วอยู่นะครับ ตอนนี้มันไม่รั่วแล้วไง
ห้อง
ฮะ ได้ได้ เป็นเป็นเฉพาะรอบต้นเหรอพี่เนยหรือเป็นหมดเลย
ครับตอนอย่างนี้
ฮะ
ตอนอย่างนี้
อะไรนะ
เป็นตอนตะโล
อ๋อเป็นตอนสโลว์อ๋อเดินเบา แต่เร่งคือปกติใช่ไหมเนี่ย จูนโอเค เซ็ตเซ็ตวาล์วเซ็ตฝาสวย
ไม่ได้
มาได้มาได้แต่ว่าพี่เนยบอกว่ามันเป็นที่เดินเบานะเดี๋ยวเราค่อย ไปแก้เดินเบากันมันเดินเบาไม่ได้ตอนนี้
มีคนเต้นมีเกียร์อยู่
อ่าอืมถือว่าโอเค เดี๋ยวเราประกอบแป๊บ ตอนนี้พี่เนนใส่กล่องเดิมนะกล่องเดิมเดินเบาได้เพราะว่าตอนที่ใส่ เอ พี ไอ ตอนนั้นมันวาล์วรั่วนะพี่เนนใช่ไหม ตอนที่จูน เอ พี ไอ นะวาล์วมันรั่วเลยจูนมาแบบนั้นนะพอใส่ตอนเนี้ยรถมันมันมันเดินเบาไม่ได้เป็นเพราะรอบต่ำหรือว่าน้ำมันหนาพี่เนน
มันน่า
น้ำมันหนาอ๋อต้องไปแก้ตรงเดินเบานะตอนนี้ใส่กล่องเดิมอยู่เอากล่องของอ่ากล่องเดิมมันนี่แหละกล่องเดิม ซี พี อาร์ เนี่ยใส่อยู่
เกียร์
เนี่ย
เอ็กตาม
แบบนี้ใส่กล่องเดิมอยู่
ตามจริง
มือ เอ พี ไอ
อะไรลักษณะได้ เรานี่ลงเลยได้
เดินเบานุ่มๆสเต็ปลูกหกห้าไม่ชักนะครับ
นี่ไม่กินดีนะ
ถือว่าเป็นนั้นว่าเสร็จนะครับแต่ว่าต้องพาไปให้น้ำมงจูนหน่อยนะครับไปเดินเดินเบาอย่างเดียว ก็น่าจะสมบูรณ์ นะครับเหลือได้ทำเบรกนี่แหละนะครับก็ อาจจะวิ่งกลับบ้านได้แล้วนะครับสองร้อยกว่าโล ตอนนี้แก้เบรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหยียบได้ปกติแล้ว นะครับตอนนี้เหยียบเบรกได้ปกติแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะจริงเดี๋ยวมันต้องไป เก็บเดินเบานะครับผมสำหรับกล่อง เอ พี ไอ ตัวนี้ นะครับตอนนี้คือเราใส่กล่องเดิมอยู่นะเพราะว่าตอนนี้รถมันเดินเบาไม่ได้เพราะวันที่ขึ้นไดโน่อะคือเรา จูนตอนที่รถมันวาล์วรั่วนะครับก็ตอนนั้นอ่ะน้ำมันมันน่าจะลงตัวพอดีนะพอพี่เดนมาทำฝาใหม่หมดเนี่ยนะครับตอนนี้กลายเป็นว่าเดินเบามันน้ำมันหนา นะครับแต่ว่าถ้าเป็นกล่องเดิมเนี่ยมันจะปกติแต่กล่องเดิมมันจะเร่งเร่งไม่ค่อยมันอ่ะ นะมันจะไม่ค่อยติดมือ เนี่ยมันจะไม่ขึ้นตามมือ เนี่ยอันนี้คืออาการกล่องเดิมจะแบบเนี้ย เนี่ยกล่องเดิมจะเป็นกล่องเดิมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ช่างภูเสียบ เอ พี ไอ ผมเนี่ย เอ พี ไอ จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ช่างภูลองเสียบ เอ พี ไอ ดู
อยู่แน่
นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละนะแค่สลับปลั๊กอย่างเดียว เนี่ยเดี๋ยวถ้าเสียบ เอ พี ไอ นะมันจะขึ้นคือตามมือเลย นะคือกล่องเดิมมันจะไม่ค่อยตามมือนะครับปกติ อ่ะ นะเสียบ เอ พี ไอ พอเสียบปุ๊บอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะสตาร์ทยากหน่อยตอนเดินเบา เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยคนละเรื่องเลยเห็นไหม นี่คือขึ้นตามมือเลย นี่คือขึ้นตามมือเลย
นั่นลองตะโลไปก่อนนะ
อันนี้คือขึ้นตามมือเลยนะพอใส่ เอ พี ไอ ไม่เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นใช่ไหมมันจะคนละเรื่องเลย เห็นไหมคนละเรื่องเลยนะครับคือตอนนี้รถมันสมบูรณ์หมดทุกอย่างนะครับแต่ว่าเป็นเฉพาะเดินเบานะครับเดินเบามันต่ำเกินไปเห็นไหมเพื่อนๆดูมันพันสองพันร้อยจริงๆมันต้นเบาไปนวดไปพันห้าพันหกพันเจ็ดนู่นแหละนะครับเดี๋ยวต้องไปแก้เดินเบาแล้วนี้น้ำมันมันหนามากช่วงต้นนะครับ มันต่ำไหม มันต่ำมันต่ำ
ไปชุบน้ำ
อันนี้ต้องไปชุ่มน้ำ
เนื้อน้ำ
เนี่ยลั่นเลยครับผมเนี่ยคันเร่งลั่นเลย คันเร่งลั่นเลยนะครับตอนนี้คือน้ำมันหนาหนาพืดไปเลย หนาพ้นไปเลยนะครับตอนนี้ เนี่ยเกียร์มันหวานไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยรอทำใหม่ทีเดียว
ใส่กลางเดียว
จะถอดจะถอดเหรอ
ใส่กลางเดียวไหม
ฮะจะถอดอะไรไง
ต่อดอกเลย
แล้วแต่จะไปจะไปลองใช่ไหมอ๋อถอดก็ได้ถอดออกก็ได้ถ้าไม่ถนัดถอดออกก็ได้ สิบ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 เจ็ดสิบเจ็ด นะถือว่าจริงๆอันนี้คือถือว่าสมบูรณ์หมดทุกอย่าง นะถือว่าสมบูรณ์สมบูรณ์หมดทุกอย่างแล้วนะผมเหลือแค่เดินมาไม่เห็นไหมพอผมกอคันเร่งนะตอนต้นแล้วมันก็ก็ก็นั่นคือน้ำมันหนานะครับนี่แหละบางคนจะถามนะมันหนาน้ำมันบางดูยังไง นะนะครับผมก็ไม่น่าจะมีอะไรเยอะนะครับก็ค่าใช้จ่ายเดี๋ยวค่อยรวมให้แล้วกันนะครับผม ก็หลายพันอยู่หลายพันหลายพันนะครับถ้าเป็นราคาแบบราคาทำทั่วไปอะนะนะเพราะว่ามันต้องทำฝาใหม่หมดแต่ว่าเสื้อเราไม่ได้ไปยุ่ง นะครับเราทำแค่ฝาแค่ปาดไอ วาล์วเสียสองตัวนะผมเปลี่ยนหลอดเนาะแล้วก็ปาดแล้วก็เปลี่ยนวาล์วสี่ตัวนะครับที่เหลือก็เป็นค่าแรงแล้วก็พวกสปริงคลัตช์อะไรเล็กๆนิดๆหน่อยๆอะไรนะนั่นแหละประมาณนั้นโอเคนะตอนนี้เดี๋ยวให้พี่เนยไปลองดูตอนถอดตะกร้าออกแล้วพี่เนยเปิดไฟหน้าด้วยกดที่ขวามือขวามือ ขวามือ นี่นี่นี่สวิตช์นี่ เปิดเปิดไปนู่นเออ ลองดู
หัวเชือกเลย
เดี๋ยวพี่เนยไปลองดูว่าเป็นไง ซี วี
เกียร์ปกติ
เกียร์เหมือน Ksr เหยียบลงแล้วงัดขึ้น โอ้พุ่งพุ่งดีนะเจ้าบุญนะสเตอร์มันใหญ่ล่ะเดี๋ยวพอเราไปลงล้อซี่อะไรพวกเนี้ยนะคือสเตอร์ผมว่าน่าจะไปได้ถึงสามสิบสาม เป็นไปได้นะตอนนี้สายสายสายสามหกอ่ะผมลองนั่งขี่แล้วนั่งขี่มันใจมันตันนะมันตันได้ได้ร้อยได้ร้อยยี่สิบกว่าจีเองนั่งขี่นะผมจริงมันต้องลงไปลงสามสามนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอเปลี่ยน arm นะคุมเลยด้วยครับฮะ
เสียงดีมากกว่าเดิมนะ เสียง
อย่างดีเออนะตอนนี้อันนี้กล่องเดิมนะแต่ว่าเดี๋ยว เอ พี ไอ อ่ะเดี๋ยวเราต้องไปจูนตอนต้นก่อนนะมันถึงจะวิ่งได้ เสียงไม่เหมือนดีพี่เนี่ยไปลองมาคือจริงๆอ่ะรถมันเป็นกล่องเดิมแล้วคราวนี้อ่ะ น้ำมันมันบางนะครับมันบางเกินเพราะว่าเรามาใส่ อี ยี่สิบ ด้วย นะครับเปิดกองอีกท่อใหญ่อีกใช่ไหมพี่เนี่ย
อืม
เดี๋ยวมันจะพังเอาไว้ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอแก้
มัน มันก็วิ่งได้แต่ว่ามันไม่เร่ง
มันไม่แรงวิ่งได้แต่ไม่แรงนะครับจริงๆต้องใส่ เอ พี ไอ แต่ว่าเดี๋ยวรถมันดับบ่อยพี่เนนว่านะมันเป็นแค่ช่วงคันเร่งต้นอ่ะ นะครับแต่ถือว่าสมบูรณ์แล้วไหมพี่เนน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังตอนนี้
รู้แล้วปกติเลยพี่
ปกติแล้วใช่ไหม
เลือดได้จูนของพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวจูนเก็บช่วงต้นอย่างเดียวนะครับ ถือว่าโอเคเลย พอใจแล้ว ใส่ฝาครอบข้างนะจริงๆถ้าดูตอนเนี้ยรถดูโหดมากเลยในกล้องมันจะนู้นไปหน่อย จะมืดไปหน่อยอ่ะเปิดไฟหน่อย เปิดไฟไม่ดู นะเดี๋ยวช่วงหลังปีใหม่เราได้เจอกันแน่สภาพใหม่นะครับตอนนี้ก็คือไว้สภาพเนี้ย
นี่ว่าดิมนี่มันต้องท่านู้นต้องได้ปั๊มลอยพี่มั้ย
ไม่ไม่พี่เนนใส่คอมไบเบรกของซูกุปปี้ แล้วเราจะต้องใส่ใส่ใส่บนเดิมเนี่ย แล้วมันจะคอมไบเบรกมันจะมายึดตรงนี้พี่เนน อ่าแล้วก็จะเป็นปุ๊บลงมาเป็นดิสเลยเราไม่ต้องไปยุ่งกับปั๊มบนข้างบนเลยยึดเอาไหม
แล้วเมื่อใน
คอมไบเบรกกับสกอปปี้อ่านั่นแหละ ทำแบบนั้นอ่ะดีแต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยทำหลังปีใหม่ไงไอ้นี่คือมันไม่ทันแล้วตอนที่ขึ้นกรุงเทพก็คือเราทำไปแบบ ให้มันใช้ได้ก่อนอ่าแต่ว่าไปขึ้นกรุงเทพถึงไงแต่ว่ากลับใช้ไม่ได้แล้ว
แต่ลูกปันหกปกติมันนกปัน
อ๋อผนกผนกถ้ากล่องเดิมผนกปกติเลย นะครับผมโอเคประมาณนี้นะถ้า ซี บี เครื่อง ซี บี อาร์ Sonic นะครับมาที่นี่เลยนะครับ นครศรีนะนะครับที่นครศรีมาที่นี่เลยนะมาที่พี่เนนเลยนะครับ ยกให้พี่เนนเลย นะวัยรุ่น มืดเว้ยโอเคนะผมจบประมาณนี้ช่างภูจบแล้วนะขอบคุณที่ทำให้มากๆมีแค่ช่างภูช่างเนนตอนนั้นที่ทำได้ เพราะช่างภูเป็นคนลื้อลงนะโอเคขอบคุณครับเอาพี่แดนขอบคุณครับผม ไปแล้วไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ